เมื่อก้าวสู่วันฉลองชัย พุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศได้เดินทางมาร่วมอัญเชิญและร่วมโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับคณะพระธุดงค์อย่างเนืองแน่น ในวันสุดท้ายวันศุกร์ที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตลอดระยะทาง หกจุดหก กิโลเมตร ที่เทวรถอัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำเคลื่อนนำพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ หนึ่งพันห้าร้อย รูป คือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริงในยุคปัจจุบัน ประชาชนผู้ร่วมอัญเชิญ คือประจักษ์พยานความรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา ด้วยปรากฏการณ์เช่นนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน เนื่องจากไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีพระภิกษุสามเณร หนึ่งพันห้าร้อย รูป ก้าวเดินธุดงค์ธรรมชัย ด้วยลักษณะการก้าวย่างอย่างสงบ สำรวม พร้อมบำเพ็ญสมณธรรมไปตลอดเส้นทาง ผ่านย่านชุมชนกรุงเทพมหานคร สิ่งนี้จึงถือเป็นสิ่งอัศจรรย์ น้อมนำจิตใจผู้พบเห็นให้เกิดกุศลศรัทธา และเป็นการพลิกฟื้นนำพาศีลธรรมกลับคืนมาสู่สังคมเมือง